สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube Facebook Fanpage นะคะ วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวเกาะเกชนะคะ อยู่ประเทศอิหร่านทางตอนใต้ประเทศอิหร่านนะ อยู่ติดกับ อ่าวเปอร์เซียนั่นเองนะคะ วันนี้มาดูถ้ำที่เป็นเกลือนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าได้รับความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ที่นี่นะบ่งบอกถึงเกลือสีชมพู เกลือหิมาลายันนะ เกลือที่มีประโยชน์ต่างๆนะคะ ด้านในจะสวยงามมากแค่ไหน ติดตามกันเลยค่ะ เรามีอุปกรณ์มาด้วยนะคะ นี่คือไฟฉายของเรานะคะ ไฟฉายนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีไฟฉายเราเข้าไปมันจะมืดมากนะคะทุกคน มืดมากจริงๆนะที่นี่นะคะ ด้านนอกอากาศจะเย็นมากนะคะ อากาศจะดีแต่ในนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ แล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube Facebook Fanpage นะคะ วันนี้นะคะเราพามาชม unseen นะคะของประเทศอิหร่านนะอยู่ทางตอนใต้นั่นเองนะคะ เกาะที่มีชื่อว่าเกาะเกชนะคะ ที่นี่เป็นถ้ำเกลือนะคะ จะเป็นเกลือที่มีประโยชน์เกลือหิมาลายัน เกลือสีส้มสีเหลืองนะคะ เกลือสีน้ำตาล เกลือสีขาวนะ เป็นเกลือที่ไหลออกมาจากผนังถ้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหยดลงมาเกาะเป็นตัวเกลือนะคะ ซึ่งที่นี่นะบอกได้เลยว่ามืดมากๆนะคะ แล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็ ให้ตากล้องถือกล้องให้แป๊บหนึ่ง คือตากล้องเขาก็จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราก็จะเข้าไปดูด้านในนะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านในมืดมากนะคะ บอกเลย ด้านในมืดมากนะคะ ขอไฟหน่อยไฟ นี่นะคะทุกคน โอ้ย ผนังถ้ำสวยงามมากนะคะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เหมือนหิมะขาวๆเหมือนปุยนุ่นนะคะ นี่นะคะ มีความสมบูรณ์มากในการไหลและย้อยลงมาดูดิดูดิโคตรสวยอ่ะ โอ้แม่เจ้า